ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ สำหรับพิธี ไหว้พระรับศีล มาติกาบังสุกุล เสร็จเรียบร้อยนะครับวันนี้ต้องกราบขอบคุณท่านประธานในพิธี นะครับท่าน นิรันดร์นามรักษ์นะครับท่านได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีวันนี้ต้องกราบขอบคุณท่านด้วยความเคารพนะครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับลำดับต่อไป นะครับจะเป็นพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุลไตรเปิดนะครับ ผ้าบังสุกุลไตรเปิดวันนี้ทางคณะภาพได้รับเกียรติจาก คุณลุงชูศักดิ์สุทธิประภาท่านเป็นอดีตนายอำเภอ เป็นพี่ชายของ คุณครูชลลดา ไชยสิงห์ ท่านจะเป็นผู้ทอดผ้าไตรบังสุกุลไตรเปิด ขออนุญาตเรียนเชิญคุณลุงชูศักดิ์สุทธิประภาครับเรียนเชิญครับ
ทำไม นี่โตบ่นี่เนาะบุยหนู หนูรออยู่ตรงนี้นะขึ้นไปตรงนั้น ไปทอดผ้าไปเปิด
เชิญที่นำผ้าขึ้นบนฌาปนสถานไปข้างใน นิมนต์พระคุณเจ้า จากวัดท่าหนึ่งรูปครับกราบนิมนต์ท่านพระอาจารย์ครับ
ขวางขวางขวาง โอเค เอาลงมา ดอกไม้จันทร์ ถือไว้เลยค่ะไม่ต้องมา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กราบขอบพระคุณ คุณลุงชูศักดิ์สุทธิประภานะครับ
อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวายธัมมิโน
ที่ได้ให้เกียรติขึ้น
อุปัชชิตวานิรุชฌันติเตสังวูปสโมสุโขสัพเพสัตตามรันติจามริงสุจะ
ทอดผ้าไตรบังสุกุลไตรเปิดนะครับ
มริสเรตเถวหังมริสามินัตถิเมเอทะสังสโย
วางเลยใช่ไหม วางเลย
ลุงนั่น
ข้างเก่า
ทางเก่าได้สะดวกกับทางเก่าก็ได้
สะดวกก็ลง
ครับ
จะลงนะ
เฉยๆให้เฉพาะใครเปิดใช่ไหม
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ
เฉพาะ
ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีทอดผ้าบังสุกุล นะครับผมเรียนทำความเข้าใจกับท่านที่เป็นตัวแทน ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลนะครับ เรียนเชิญคุณ จินตนา รอดอ่อน เรียนเชิญคุณชนิดาพลแสน เรียนเชิญคุณป้านก จากกทม เรียนเชิญคุณครูฉลาดไชยสิงห์ เรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ นายสัตวแพทย์ ดร.รัตนไตรชัยสิงห์ เรียนเชิญเภสัชกรหญิงศรีสกุลชัยสิงห์ เรียนเชิญคุณใบเงินชัยสิงห์ เรียนเชิญคุณพ่อกีรติแก้งทอง เรียนเชิญคุณแม่เกศแก้วแก้งทอง เรียนเชิญคุณป้านงเยาว์ภูมิพันธ์ เรียนเชิญคุณป้าสมสมัยชัยสิงห์ เรียนเชิญคุณป้าอรพันธ์ชัยสิงห์
ลงไว้พระจะอยู่นี่เรื่องลงไป ลงไปเลย
เรียนเชิญคุณอาพงจันทร์ชัยสิงห์ เรียนเชิญคุณอาสันติกุสุมาน เรียนเชิญคุณอานิวาสกุสุมาน เรียนเชิญคุณอัมพวันชัยสิงห์ เรียนเชิญคุณครูประยุทธ์สุทธิประภา เรียนเชิญคุณครูเสน่ห์พระสว่าง เรียนเชิญคุณครูคำเครือพระสว่าง เรียนเชิญคุณมณีรัตน์บุตรพรหม เรียนเชิญคุณสำราญสุทธิประภา เรียนเชิญคุณดวงวิภาสุทธิประภา เรียนเชิญร้อยตรีรุ่งอรุณ สุทธิประภา เรียนเชิญคุณพงเพญดีป้องปัด เรียนเชิญร้อยตำรวจเอกมงคลชัยสิงห์ เรียนเชิญคุณธานีชัยสิงห์ เรียนเชิญคุณอัญชนามณีปา เรียนเชิญคุณอาคมสุทธิประภาจากกรุงเทพเรียนเชิญคุณสมพรสุทธิประภา เรียนเชิญคุณพ่อวิชิตชัยสิงห์ เรียนเชิญคุณพ่ออุทิศชัยสิงห์ราษฎรโรจน์เรียนเชิญคุณหมอนิติศาสตร์สกุลพิทักษ์ เรียนเชิญคุณทองใบชัยสิงห์ เรียนเชิญคุณครูไพฑูรย์มุขพงศ์ เรียนเชิญคุณครู รัชนีบูรณ์มุขพงศ์เรียนเชิญคุณแม่ปาสุรีประเสริฐศาสตร์ เรียนเชิญคุณครูสมพลธรรมใจ เรียนเชิญคุณแม่สุวรรณภาสุทธิประภา เรียนเชิญคุณพรชัยสิรินนท์ เรียนเชิญคุณตาประมวลสุทธิประภา เรียนเชิญคุณพ่อเดชาสุทธิประภาหมู่3เรียนเชิญคุณยายสังวานอุทุมภา เรียนเชิญคุณพ่อถาวรชัยยะ
ครับแมน
เรียนเชิญคุณยายสุภาพรสุทธิประภา
หมดไปลูกพี่
เรียนเชิญคุณตาบุญเที่ยงสุทธิประภา เรียนเชิญคุณตาสมลีพิทักษ์ เรียนเชิญ รุ่น 2496 เรียนเชิญ คุณครูบำรุง ภูมิพันธ์เรียนเชิญครับ
ตำบลมีหนึ่งคน ในตำบลหนึ่งมีสอง
รุ่น 2496 เรียนเชิญเลยนะครับ เป็นต้นเรื่องของคุณครูถนอมชัยสิงห์นะครับ ต่อไปครับ เรียนเชิญคุณครูสังคมสุทธิประภา เรียนเชิญคุณครูประพินรัตนสภู เรียนเชิญคุณแม่อุทิศสุทธิประภา เรียนเชิญคุณหมอแจ่มจันทร์สุมมาศ เรียนเชิญคุณครูทรงศักดิ์ชัยสิงห์ เรียนเชิญคุณครูสมภารสมเพชร เรียนเชิญท่านผู้บริการบุญเหรียญสุระ เรียนเชิญท่านผู้บริการบุญเลิศประเสริฐสรร เรียนเชิญท่านผู้บริการสมชาติแสงทอง เรียนเชิญท่านผู้บริการพินิจบาคาร เรียนเชิญท่านผู้บริการปรีดา อ่อนโพแก้ว เรียนเชิญท่านผู้บริการสมบูรณ์นวลชวี เรียนเชิญคุณครูสมพลสวรรณที เรียนเชิญคุณ อนุรักษ์จันทริน เรียนเชิญคุณครูประดิษฐ์สวรรณทีผอ.ถวันให้นุ่นสิงห์ เรียนเชิญท่านผอ.ธงชัยพับพละ เรียนเชิญท่านผอ.ศิวะจรอุดม เรียนเชิญคุณครูสมภพใจหนิต เรียนเชิญคุณครูชัยวัฒน์ปทุมอ่อน เรียนเชิญคุณครูยงยุทธ บาคาร เรียนเชิญคุณครูสมมัติสหัสนา เรียนเชิญคุณครูเอกฉันท์นาคศรีทา เรียนเชิญคุณครูศรีศักดิ์ภูมิพันธ์ เรียนเชิญคุณครูทองสุขนันทวงศ์ เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการจำหลัดบาคาร เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสุรวุฒิแน่นพิมาย เรียนเชิญคุณครูคงแก้วภูมิพันธ์ เรียนเชิญคุณครูมะลิราโชติ เรียนเชิญคุณครูวาสนาบุญแสน เรียนเชิญท่านดร.ยุทธพงษ์มาศวิเศษ เรียนเชิญท่านผอ.ดำสุริโย เรียนเชิญครับ
เดี๋ยวก็ตีโมมาก
ต่อไปครับ เรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ ศาสตร์ชานุสรณ์เรียนเชิญผู้ใหญ่ศักดิ์ชัยบุตรพรหม เรียนเชิญผู้ใหญ่เอกพงศ์วัดสว่าง เรียนเชิญผู้ใหญ่คมสันปทุมอ่อน เรียนเชิญผู้ใหญ่สมบัติสุทธิประภา เรียนเชิญผู้ใหญ่เฉลิมพลชัยสิงห์ เรียนเชิญผู้ใหญ่นินกรนาชัยเรียนเชิญท่านกำนันกัสนาวุฒิประเสริฐสรรเรียนท่านเรือตรีเสริมพันธ์อนุภัยพันธ์ เรียนเชิญคุณวิชิตสุทธิภา ประธานสภาท่าม่วงเรียนเชิญคุณสำลีประเสริฐสังรองนายกเรียนเชิญคุณนฤมลกิมพารองนายกเรียนเชิญคุณสายฝนสิทธิประภากุลเลขานายก เรียนเชิญคุณอำนาจสุทธิโอภาสที่ปรึกษานายก เรียนเชิญคุณพนิดาสวรรณทีปลัดเทศบาลท่าม่วงเรียนเชิญคุณ กุลนันท์พั่วพิสมัยผอ.กองคลัง ต่อไปครับเป็นชุดสุดท้ายครับ ลูกศิษย์รุ่น 2509 ลูกศิษย์รุ่น 2512 ลูกศิษย์ 2513 ลูกศิษย์ 2516 ลูกศิษย์ 2520 ลูกศิษย์รุ่น 2530 ลูกศิษย์รุ่น 2538 ถึง 2539 เชิญครับเป็นชุดสุดท้ายครับ เชิญเลยนะครับ ลูกศิษย์รุ่น 2509 2512 2513 2516 2520 2530 2538 ถึง 2539 เชิญเลยนะครับเป็นชุดสุดท้ายครับ นิมนต์พระคุณเจ้าที่นำผ้าบังสุกุลนิมนต์ครับ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปจิตวานิโรชันเต เตสังวะปะสมโมสุโข สัพเพสัตตามรันติจามริสุจามริสะเล สัพเพวะหังปริสามิ นัตถิเมเอกสังสโย
เจ้าหน้าที่นำผ้า
ขึ้น ทางพุ่นลงทางนี้แม่ มีไหม ครับ <laughs> ทางนี้ไหม ครับวางขวางครับ
นิมนต์พระคุณเจ้า จากวัดป่าหนึ่งรูป วัดท่าหนึ่งรูปแล้วก็วัดเหนือหนึ่งรูปครับ นิมนต์ครับที่นาแล้วก็นิมนต์รออยู่บนฌาปนสถานเลยนะครับ3 รูปนะครับนิมนต์ครับ3 รูปครับ ที่นาชุดที่หนึ่งเสร็จก็ ยืนรอกราบนิมนต์รออยู่ด้านบนเลยนะครับพระคุณเจ้าทั้ง3 รูปนะครับ จะได้รวดเร็วนะครับ
อนิจจวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปจิตวานิโรธันติเตสังอุปสมโมสุโข
ขอบพระคุณนะครับ คุณป้าเจ้าของวัชรบาท คุณขออุบลใส่นะครับ
สัพเพสัตตามรันติจามริงสุจามริสเร
คุณ ท่านเจ้าของพจน์นะครับ
อาเทวหังวริสามินัตถิเมตสังสโย
เรียนเชิญคุณตาถาวรปันสลากขาวขวาปันสลากขวานะครับประธานชมรมบำเหน็จบำนาญ เสรภูมิทุ่งเขาหลวงเรียนเชิญนายกอดิเรกสุทธิประภา เป็นประธานถาวรปันสลากขวาประธานชมรม นะครับ บำเหน็จบำนาญเสรภูมิทุ่งเขาหลวง นายกอดิเรกสุทธิประภา ท่านผอ.ประเวศประเสริฐศักดิ์
ว่างขวางกันค่ะ
ท่านไหนก็พอเนาะ
อนิจจวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปกิตวานิโรจันติเตสังโวปัสสโมสุโขสัพเพสัตตามรันติจามลิงสุจามลิสเลตาเทวหังมลิสามินัตถิเมเอตสังสโย
ชุดต่อไปครับ
เดี๋ยวไปลงไปเด่น
เรียนเชิญท่านภูลศักดิ์ปิยมาศ เรียนเชิญท่าน อุปพงษ์ร่มแก้วนะครับท่านเป็นข้าราชการบำนาญอดีตรองผู้อำนวยการ โรงเรียนเสรภูมิวิทยาคม เรียนเชิญดร.อภิชาติประสิทธิ์นอกผู้อำนวยการโรงเรียนท่าม่วงวิทยาคมเรียนเชิญครับ ท่านอาจารย์บุญศักดิ์ปิยมาศ ท่านรองอุปพงษ์ร่มแก้ว ท่านดร.อภิชาติประสิทธิ์นอกนะครับ เป็นชุดสุดท้ายนะครับในการขึ้นทอดผ้า ไตรบังสุกุลนะครับ
มันคงไม่ยากสิ ไปผู้เฒ่า
อนิจจวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปจิตวานิโรจันติเตสังโวปัสสโมสุโขสัพเพสัตตามรันติจามลิงสุจามลิสเลตาเทวหังมลิสามินัตถิเมเอตสังสโย
ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุลนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก่อนที่เราจะได้ประกอบพิธีในลำดับ นะครับรายการชุดทอดผ้าไตรบังสุกุล สำหรับวันนี้ท่านอาจารย์พันนรังสี สุทธิประภานะครับท่านจะได้นำ ประวัติของ
อุ้ยใช่
คุณครูชลลดา ไชยสิงห์ มาเรียนให้กับ